ชมครับที่จังหวัดลำปางนะครับได้ทำพิธีรดน้ำสักการะอนุสาวรีย์พ่อเจ้าทิพย์ช้างและร่วมกันสรงน้ำพระเถระชั้นผู้ใหญ่เนื่องในเทศกาลโอกาสสงกรานต์ครับ นายชัชวาลฉายบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางพร้อมด้วยนางสุพรรณีฉายบุตรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางนำคณะผู้บริหารหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาครัฐรัฐวิสาหกิจหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการประกอบพิธีรดน้ำสักการะพระอนุสาวรีย์เจ้าพระยาสุรวลือชัยสงครามหรือพ่อเจ้าทิพย์ช้างเปลี่ยนผ้าคาดเอวพร้อมรดน้ำถวายองค์พระอนุสาวรีย์เพื่อเป็นการขอขมาสักการะถวายแด่ดวงพระวิญญาณพระยาสุรวลือชัยสงครามอดีตเจ้าผู้ครองนครลำปาง
และในโอกาสเดียวกันนี้ได้ออกเดินทางไปยังวัดต่างๆ เพื่อเข้าสักการะถวายเครื่องไทยธรรม และสรงน้ำพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัด ถือเป็นประเพณีปฏิบัติตามฮีตฮอยป่าเวณีปีใหม่เมืองของชาวไทยล้านนา ที่ได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่นับอดีตค่ะ โดยมีความเชื่อว่าบุคคลใดกระทำด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธา มีความเชื่อในคุณพระศรีรัตนตรัยทั้งสามประการ คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุคคลนั้นจะได้รับผลอานิสงส์มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตและหน้าที่การงาน ปรารถนาสิ่งใดก็จะสมดั่งความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ
บางหน่วยงานก็